สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ NAE FOR YOU สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีเบลอหรือเซ็นเซอร์รูปภาพในแอป Line โดยไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มหรือว่าโหลดแอปเสริมแต่อย่างใด อันดับแรก เข้าไปที่แอป Line หลังจากนั้นเลือกห้องแชทเพื่อนที่ต้องการส่งรูปภาพ แตะเข้าไป หลังจากนั้นแตะที่ไอคอนรูปภาพ เลือกรูปภาพที่ต้องการยกตัวอย่างรูปภาพนี้นะครับ ให้แตะไปที่รูปภาพได้เลย อย่าแตะตรงนี้นะครับ วงกลมเล็กๆ อย่าแตะตรงนี้ ให้แตะตรง ตรงรูปภาพนะครับผมนะฮะบริเวณรูปภาพนะครับ อย่าแตะตรงวงกลมนะครับ โอเคนะ โอเค แตะไปที่รูปภาพครับปึ๊บ หลังจากนั้นเราจะทำการเบลอนะครับ ตรงส่วนใดส่วนหนึ่งของรูปภาพนั่นเอง ตรงไหนก็ได้แล้วแต่เราเนาะนะครับสำหรับเครื่องมือในการเบลอก็ตรงนี้ครับ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ เราก็แตะเข้าไปปึ๊บ ในส่วนของเครื่องมือเบลอภาพนะครับ หรือว่าเซ็นเซอร์รูปภาพจะมี สอง อันด้วยกันนะครับ สองอย่าง อันที่หนึ่งกับอันที่สอง ในส่วนนี้สมมติอ่ะอันที่หนึ่งนะครับ เราก็แตะเข้าไปปุ๊บ หลังจากนั้นก็เลือกบริเวณที่เราต้องการเบลอนะครับ สมมติใบหน้านะครับ เราก็ใช้นิ้ว แตะลงไปนะครับ แล้วก็ crop บริเวณใบหน้า หลังจากนั้นเราก็ปล่อยปุ๊บ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเอ๊ะเราไม่ชอบแบบนี้นะฮะ เราก็สามารถที่จะกดตรงนี้ก็ได้นะครับนะฮะก็กลับ back กลับ หรือว่ายกเลิกก็ได้แล้วแต่เราอ่ะกดยกเลิกปุ๊บ อ่าเข้าไปใหม่นะครับเครื่องมือการเบลอภาพแตะไว้ อ่าต่อไปอันที่หนึ่งเราไม่ชอบนะเราชอบอันที่สองเราก็เลือกอันที่สองปุ๊บ เหมือนเดิมครับใช้นิ้วแตะบริเวณที่เราต้องการเบลอ นะนะครับ แล้วก็ crop ไปนะครับ crop หรือว่าคุมนะฮะแล้วก็ปล่อย โอเค ถ้าเกิดเราต้องการเบลอภาพลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราถูกใจแล้วเราก็ตอบเสร็จสิ้น ปุ๊บ แล้วก็ส่งตามปกติ ปุ๊บ ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ส่งรูปภาพโดยการเบลอใบหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือวิธีเบลอหรือว่าเซ็นเซอร์รูปภาพในแอป Line โดยไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มหรือว่าโหลดแอปเสริมแต่อย่างใดนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE FOR YOU ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ